สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออยจะมาแนะนำวิธีการเลือกน้ำ apple cider นะคะ ซึ่งในท้องตลาดนะคะหรือตามห้างนะ ก็จะมีน้ำ apple cider ให้เลือกอยู่หลายยี่ห้อหลายชนิดนะคะ แต่วิ apple cider ที่เราควรจะเลือกให้เหมาะกับเรานะคะ ควรจะดูที่ข้างขวดนะคะ ที่เขาเขียนคำว่า with the mother นะคะ แล้วก็มีคำว่า organic นะ ซึ่งแล้วก็วิธีสังเกตง่ายๆค่ะของการเลือกน้ำ apple cider นะคะ ก็คือน้ำค่ะมันก็จะมีแบบขุ่นและแบบใสนะคะ แบบขุ่นในตัวเนี้ยก็จะมีเอนไซม์อยู่เยอะค่ะ ก็คือมันไม่ผ่านกรรมวิธีความร้อนหรือการกรองนะคะ ในนี้ก็จะมีแบบจะเห็นว่ากากใยจะมีกากใยข้างล่างค่ะวิธีสังเกตง่ายๆนะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีเอนไซม์อยู่บ้างค่ะ เอนไซม์ตัวนี้จะเข้าไปช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายนะคะ เรื่องของการเผาผลาญร่างกายของเรานะคะ ซึ่งในตัวน้ำ apple cider แบบใสไม่มีค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะ แนะนำให้เลือกเป็นน้ำ apple cider ที่มีแบบลักษณะแบบขุ่นนะคะ จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการลดความอยากอาหาร เรื่องของการเผาผลาญไขมันในร่างกายนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายของเราให้ดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตื่นเช้ามาท้องว่างอย่าลืมนะคะ แล้วก็ก่อนอาหาร มื้อไหนก็ได้ค่ะ สักสิบห้านาทีนะคะ หนึ่งช้อนชากับน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ แล้วคนที่รับไปแล้วอย่าลืมดื่มกันด้วยนะคะ วันนี้มีแค่นี้ค่ะไปแล้วค่ะ ชื่นใจค่ะ